สวัสดีครับ เป็นไงขายดี <laughs> จำได้เปล่า
ได้ครับ
นี่พอดีพาน้องชายจากฮ่องกงมานะ เป็นนักรีวิวนะน้องชาย เดี๋ยวแกมารีวิวมั้ง